เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะครับแบงค์เช่นเคยนะครับผมนะและวันนี้ก็อยู่ในเกม World Box นั่นเองนะครับผมนะหลังจากที่ผมเล่นไปก่อนนั่นนี้ในเวอร์ชั่นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้ก็มาใน full version กันแล้วนะครับผมนะเราปลดล็อกมอนเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมา ทำการต่อสู้ระหว่างเผ่ากันนะครับผมนะก็คือเราจะเอาเผ่าเอลฟ์แล้วก็เผ่ามนุษย์นะครับมาโบบากันนะครับนะว่ามันจะตัวไหนจะชนะกันแน่อีเวนต์หลักในวันนี้นะครับเผ่ามนุษย์เนี่ยเราจะเอาไปที่ฝั่งเหนือนะครับผมนะเผ่ามนุษย์ของเราจะปลูกประชากรไปสัก100 คนน่าจะโอเคนะแล้วก็เผ่าเอลฟ์นะครับ100 คนเช่นเดียวกันไปดูรัวไปเลยถึง100 คนโดยประมาณ100 คนเรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็ จะ สร้างเผ่าเอลฟ์ไว้ด้านล่างนะครับผมนะก็เร่งเวลาไปเลยดูซิว่าใครอาณาจักรของใครนี่จะขยับขยายมากกว่ากันนะครับผมนะเร่งเวลา5 เท่าไปเลยเพื่อน นะจากเห็นได้ตาเปล่าก็สร้างอารยธรรม เดี๋ยวเอเลี่ยนอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้หลังจากนี้เขาวิวัฒนาการอารยธรรมมาสักระยะหนึ่งนะครับจากที่พอสังเกตมาก็มีการสร้างบ้านกันเรียบร้อยหลังจากตอนนั้นเป็นเต็นท์กันนะครับผมนะผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ทรัพยากร ของฝั่งเผ่ามนุษย์ก็ค่อนข้าง จะมีอยู่บ้างครับนั่นแหละเล็กน้อยนะครับเพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่กว่านะครับผมนะฝั่งเอลฟ์นี่ก็ใช่ย่อยนะครับประชากรไปไหนหมดเนี่ยทำไมมันเหลือแค่84 คนเนี่ยเพิ่มเข้าไปหน่อย นะครับมันต้องเป็น100 คนดีโอเคประมาณนี้ น่าจะพอได้นะครับผมนะ ฝั่งเอลฟ์ก็ปั๊มประชากรขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจาก100 คนเป็น110 คนนะครับผมนะแล้วก็การสร้างบ้านของเขานี่จะแปลก กว่าฝั่งมนุษย์ค่อนข้างมากนะครับผมนะ ฝั่งเอลฟ์นี่จะไม่ค่อยตัดไม้เลยหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเผ่าที่รักต้นไม้มากๆฝั่งมนุษย์นี่โอ้โหตัดซะเกลี้ยงเลยนะครับผมนะไม่เหลืออะไรเลย <laughs> คือหายหมดเลยนะครับผมนะทรัพยากรนะครับผมนะ ไม้อะไรก็ไปหมดเลยนะครับนะโอ้โหแย่ซะแล้วฝั่งมนุษย์นี่บริหารมีการตกปลาเกิดขึ้นนะทำการประมงด้วยนะครับผมนะฝั่งมนุษย์ สุขีนะครับผมนะคือว่าต้นไม้นี่แทบจะไม่ค่อยตัดนะครับตัดที่จำเป็นเท่านั้นนะครับผมโอ้โห นี่คือความแตกต่างของสองอารยธรรมนี้อย่างนั้นหรือ นะโอเคเราจะลงตัวช่วยหน่อยนะครับผมนะเพื่อให้เขาขยายอารยธรรมให้ ดูดีกว่านี้นะครับผมนะ ปลูกเข้าไปปลูกเข้าไป ต้นไม้โอ้โหทรัพยากรเกลี้ยงเลยเอ้ยมีการสร้าง ฟาร์มเกษตรด้วยนะครับผมเนี่ยโอเคเอลก็ให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวจะให้น้อยหน้ากันปาไป143 คนแล้วจังหวะนี้ โอเคโอ้โหกลางคืนมีกลางคืนด้วยเนี่ยแล้วแสงอะไรวะเนี่ย ยังไม่ถือว่าล้ำสมัยมากนัก นะครับเพราะอาจทรัพยากรอาจจะไม่ค่อยพอในการสร้างอารยธรรมต่างๆนะครับผมนะไปดูที่ฝั่งเอลกันบ้างโอ้โหมีการสร้างที่นานะครับผมเนี่ย แล้วก็โอ้โหทรัพยากรนี่ถือว่ายังชุกชุมอยู่เลย นะครับพื้นที่ก็สวยงาม แหมสมแล้วที่เป็นเอลฟ์นะครับผม นะครับฝั่งข้างล่างนี่ก็โอ้โหคือรักธรรมชาติมากๆคือไม่ทำลายธรรมชาติแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะฝั่งเอลฟ์เนี่ยแล้วก็อายุไขแบบมหากาฬนะครับยาวนานมากกว่าแรมปีโอ้โหมีการปั๊มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะฝั่งมนุษย์ เขาเรียกว่าเด็กทารกเกิดมาอีกแล้วหลายหลายคนมากๆนะครับ ฝั่งมนุษย์ที่ซ่องสุมกำลังไว้ประมาณ2กองทัพนะครับผมนะตรงนี้มี1กองทัพ แล้วก็ตรงนี้มีอีก1กองทัพนะครับผมนะเพื่อมาอาจจะเตรียมตัวไปซัดกับฝั่งเอลหรือไม่นะครับนะฝั่งมนุษย์เริ่มลามปามมาทางตรงนี้แล้วนะครับผมนะอาจจะมีสงครามเกิดขึ้นในไม่ช้านะครับผมนะฝั่งเอลนี่เขานี่ค่อนข้างชิลกับการเป็นอยู่เป็นกินของพวกเขามากเลยนะครับผมเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อเรือฝั่งเอลนะครับผมนะมีการมาเทียบท่าเรือตรงนี้อาณาจักรฝั่งมนุษย์ได้ประกาศสงครามกับฝั่งเอลนะครับผมนะทำการเปิดประเด็นกันหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวเปิดโอ้โหโจมตีแล้วครับผมนะเฮ้ยมีการโจมตีเขินขึ้นใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวขอหยุดแป๊บหนึ่งนะครับผมนะเมื่อกี้ <laughs> ฝั่งมนุษย์ค่อนข้างห้าวเลยครับอ้อมมาตีตรงนี้นะครับผมนะทางท่าเรือฝั่งนี้แล้วก็แป๊บเดียวหายเลยนะ ขยายอาณาจักรให้ถึงขนาดนี้แล้วอ่ะเพื่อน นะโอ้มีการมาขึ้นฝั่งทางฝั่งนี้นะครับผมนะทำไมมันสั่นโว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 จังหวะนี้สองฝั่งนี้ยังไงต่อครับผมนะมีการเปิดศึกกันที่เรียบร้อย ฝั่งเอลโจมตีฝั่งมนุษย์นะครับหลังจากฝั่งมนุษย์ไปโจมตีฝั่งเอลก่อนเอ้ยใครทำก่อนกันแน่นะเนี่ยมาแล้วครับจังหวะนี้บุกมาแล้วยิงไปที่ เครื่องอะไรเนี่ย <laughs> พัดลมเจอเอลยิงเข้ามาจังหวะนี้แตกไปเรียบร้อยแล้วป้อมปราการเอ้ยขึ้นฝั่งมาแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อมาป้องกันบ้านของตัวเองแล้วผมนะ โอ้โหเหมือนว่าจะซ่องสุมกำลังไว้น้อยเกินไปนะครับในการโจมตีฝั่งเอลนะครับซึ่งมี ความสามารถสูงมากยิ่งกว่านะครับผมนะมีเวทมนต์แล้วก็อายุไข ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะตีเข้าไปเอ้ยตีบ้านตีบ้าน ตีกันไม่พักเลยนะผมจังหวะนี้ โอ้โห ลูกเด็กๆแดงฟาดหมด ตีไม่เลี้ยงเอวเราบอกว่ามึงกูแค้นมึงมากมึงมาตีกูก่อนแต่ว่าโอ้โหดูเหมือนว่าฝั่งเอลนี่จะได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดนะครับนะมีการซ่องสุมกำลังฝั่งนี้มาแล้ว อ้อมขวาขึ้นมาหรือเปล่า ยังไงต่อครับเนี่ยสงครามจบไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะอุ้ยดูเหมือนว่าฝั่งมนุษย์จะโต้กลับมาได้นะครับผม เจอกองอัศวินอีกชุดหนึ่ง โอ้ my god อีกฤดูหนึ่งแล้วนะครับผมฤดูหิมะมาฤดูหิมะก็ไม่หวั่นเอลเหลือ82จังหวะนี้ฝั่งมนุษย์เข้ามาตีนะครับผมนะ โอ้ god โอ้ god อะไรวะน่ะ โว้โว้โว้โอ้โหมีการแอบมาตีโอ้ย แอบมาตีฝั่งขวาตรงนี้นะครับผมนะโอ้โห ถึงตรงนี้จะโดนตีอยู่แต่ว่าฝั่งนี้มีการอ้อมโอบมาตีนะครับผมนะแตกสลายแน่นอนจังหวะนี้ฝั่งเอลตรงนี้จะทำไงต่อกันแน่นะครับผมนะเจอ กลยุทธ์สุดไร้กาจนะครับผมนะกำลังเดือดเลยคนนี้กำลังเดือดเลยตีไอ้หมอนี่มันเดือดมากบอกเลย โดดอ้อมมาแล้วเจอยิงเวทใส่โอ้โหฝั่งเอลเดี๋ยวก็ใช้ย่อยนะครับใช้เวทเฮ้ยไอ้นี่หมอนี่แบบโคตรโคตรเอลโคตรอันตรายดูสิ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยว สุดยอดอาวุธสร้างเมื่อ85 ปีที่แล้ว มีรองเท้าด้วยแล้วก็หมวกหนังสัตว์ไอ้นี่นี่มันตัวแบกนี่หว่าไอ้หมอนี่นี่มันตัวแบกโอ้ย Buster Cannon ตาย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 โอ้โหตัวแบกนะครับผมนะฝั่งเอลยิงยิงเอาทำไมมันยิงมั่วจังเลยเฮ้ยใจเย็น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 มึงยิงซะเกลี้ยงเลยอ่ะหมู่บ้านตัวเองก็ไม่เป็นเหลืออยู่10 กว่าคนเองเอายิงมั่วเอา หมู่บ้านเอลเหมือนจะแตกเรียบร้อยนะครับผมนะอารยธรรมฝั่งมนุษย์นี่มาลามปามถึงตรงนี้แล้ว อาจจะไม่นานฝั่งเอลอาจจะแพ้เลยก็ได้นะครับเนี่ยดูจากจำนวนแล้วผมว่าฝั่งเอลนี่ไม่น่าเหลือนะครับผมนะประชากรเอ้ยเอาหมอไอหมอนี่มันเดือดเหมือนกันเฮ้ยมีอาวุธในตำนานกิ่งไม้นะครับเว้ย เดี๋ยวมันตำนานตรงไหนเนี่ยมึงเอามาบุกได้ไงเนี่ยเอ้ยยิงยิงยิงโอ้มั่วมั่วถืออาวุธไม้แต่กลับมึงใช้ธนูยิงนั่นนะมีเหมือนว่าจะมีตัวแบกนะครับผมนะอารยธรรมฝั่งเอลทรัพยากรฝั่งเอลหูไม่เหลือเลยนะครับผมนะเหลือ3คนสุดท้ายที่อยู่ในอาณาจักรแห่งนี้จะเรียกอาณาจักรได้หรือไม่เพราะว่ามัน ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมนะ โอ้เหมือนว่าสงครามจะยุติลงแล้วนะครับผมนะผมให้ฝั่งมนุษย์เป็นฝั่งชนะแล้วกันนะครับผมเนี่ยนะครับมีการมาตั้งฐานะตรงนี้นะครับผมนะเพื่อหลอกล่อเอลให้เข้ามาตีนะครับผมแล้วก็ส่งอีกทัพหนึ่งอ้อมมาฝั่งนี้นะครับเพื่อเข้ามาตีนะครับผมนะแล้วก็แตกหมดเลยนะครับผมนะแล้วก็ฝั่งมนุษย์เป็นฝั่งที่ชนะไป นะ โอเคนะครับผมนะวันนี้เราก็จบสงครามฝั่งเอลฟ์แล้วก็ฝั่งมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับและวันนี้เราจะลง last boss ของเรากันแล้วนะครับคือมังกรตัวนี้นะครับผมนะ มังกรในตำนานนะครับซึ่งว่ากันว่ามีพลังเทียบเท่ากับเอลฟ์พันตัวนะครับผมนะดูสิว่าเผ่ามนุษย์กับเผ่าเอลฟ์เนี่ยมันจะต่อกรกับมังกรตัวนี้ได้หรือไม่นะครับผมนะลงมาแล้วนะครับมังกรโหดร้ายเหลือเกินดูทรงแล้วเหมือนจะไปตีเมืองหรือไม่โอ้โหยิงเข้าไป บ้านเมืองแตกสลายกลายเป็นผุยผงเลยนะครับผมนะมาจังหวะนี้มังกรยิงเข้าไปทำลายหมู่บ้านเอาตายเฮ้ย ตายง่ายเกินดูซิว่าเอลจะทำหน้ายังไงเมื่อเจอมังกรโมงโอ้โหมังกรเห็นหมู่บ้านช่างอดใจไม่ไหวยิงเลยละกันนะครับยิงเข้ามาจังหวะนี้ยังไงต่อโอ้มังกรเลือด ไหลเป็นน้ำหยุดนิ่งทำไมกันล่ะเนี่ยเหมือนโดนซีซีหรือเปล่าโอ้โอ้โอ้ ตายนะครับผมนะโอ้โหเจอเอลนี่ปราบมังกรเซียนมากเลยนะครับผมนะ โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมนะก็โอ้แสบตาเฮ้ยอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเลยดู ก็เป็นเกมที่เขาเรียกว่าสร้างสรรค์มีอะไรต่างๆให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะงั้นก็ไปเจอกันโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย